ข้อความจากสหพันธ์กาแลกติก การเต้นรำของความเป็นคู่ ค้นหาความสมดุลในสเปกตรัมของประสบการณ์ของมนุษย์ ภายในอาณาจักรแห่งการดำรงอยู่ อันไร้ขอบเขต ชีวิตของแต่ละคนจะเผยออกมาด้วยการแสดงประสบการณ์ที่ต่างกันออกไปอย่างงดงาม เรียกร้องให้เราดำดิ่งลงไปในภาพโมเสกอันวิจิตรบรรจง และเปิดรับทุกสเปกตรัมของการดำรงอยู่ของมนุษย์ จากส่วนลึกของความมืด ไปสู่จุดสูงสุดของความสุขใส จากความเย็นเยือกของความสิ้นหวังไปจนถึงไฟแห่งความยินดี เราถูกอัญเชิญให้ใช้ชีวิตในทุกรูปแบบ ในการเดินทางสุดพิเศษนี้ เราได้พบกับความเป็นคู่ที่หล่อหลอมการเดินทางของเรา ความโศกเศร้า เหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มอบแก่เราอย่างลึกซึ้ง ช่วยให้เราสามารถนำทางไปยังจุดอ่อนของอารมณ์ เผชิญหน้ากับจุดอ่อนของเรา และแข็งแกร่งขึ้น และฉลาดขึ้น มันเพิ่มความสมบูรณ์ให้กับประสบการณ์ของมนุษย์ โดยเผยให้เห็นแง่มุมที่ซ่อนอยู่ในจิตวิญญาณของเรา ในทางกลับกัน ความอิ่มเอมใจก็พาเราลอยขึ้นสูง ดุจดวงตะวันอันเจิดจ้า ส่องทางของเรา มันทำให้เรามีพลังอันไร้ขีดจำกัด เติมเต็มหัวใจของเราด้วยเสียงหัวเราะ และทำให้จิตวิญญาณของเราลุกโชน ทั้งเงาและความกระจ่างใส ถือเป็นสิ่งสำคัญสำหรับความสมดุลอันละเอียดอ่อน ที่กำหนดชีวิตของเรา เมื่อเราเดินทางผ่านชีวิต จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเปิดรับประสบการณ์ของมนุษย์อย่างเต็มที่ กับช่วงเวลาที่หวานอมขมกลืน ให้ความลึกและความหมาย ในขณะที่อารมณ์ที่ตัดกันนำมาซึ่งความสมดุลและการเติบโต อิทธิพลซึ่งกันและกัน ระหว่างความสุขและความเศร้า แสงสว่างและความมืด ขับเคลื่อนเราไปข้างหน้า บนเส้นทางวิวัฒนาการของเรา ด้วยการอบรับความเป็นทวีลักษณ์เหล่านี้ เราปลูกฝังความยืดหยุ่น และขยายขีดความสามารถของเราในด้านความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจ การรับผิดชอบต่ออารมณ์ และความเป็นอยู่ที่ดีของเราอย่างเต็มที่ เป็นบทเรียนสำคัญที่ชีวิตมอบให้เรา เป็นการตระหนักรู้ที่เสริมศักยภาพว่า ไม่มีพลังภายนอกใดมากำหนดความสุขหรือความทุกข์ของเราได้ เพราะมีเราเพียงผู้เดียว ถือกุญแจสู่ความอยู่ดีมีสุขทางอารมณ์ของเรา มันอยู่ในอำนาจของเราที่เลือกปฏิกิริยาของเรา เพื่อค้นหาการปลอบใจในช่วงเวลาที่ท้าทาย และปลูกฝังความรู้สึกสำนึกคุณต่อพรที่อยู่รอบตัวเรา เราเป็นสถาปนิกแห่งความสุขของเราเอง และเป็นหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของเรา ที่จะต้องบำรุงเลี้ยงจิตวิญญาณของเราด้วยความรัก ความเห็นอกเห็นใจ และการดูแลตัวเอง ลึกๆในตัวเราแต่ละคน มีจุดประสงค์เฉพาะตัว การเรียกที่สะท้อนผ่านห้องในจิตใจของเรา เรามันเป็นโชคชะตาที่มีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถทำได้ ซึ่งมันเป็นเส้นทางที่มีเราเพียงเท่านั้น ที่สามารถก้าวเดินไปได้ เพื่อเริ่มต้นการเดินทางอันศักดิ์สิทธิ์นี้ เราต้องปรับตัวให้เข้ากับเสียงที่อยู่ภายใน นั่นคือเสียงกระซิบแห่งสัญชาตญาณของเรา เป็นเข็มทิศที่นำทางเราไปสู่ทิศเหนือที่แท้จริง ซึ่งเผยให้เห็นขั้นตอนที่เราต้องทำเพื่อแสดงศักยภาพสูงสุดของเรา การฟังเสียงภายในนั้น ต้องใช้ความกล้าหาญ เนื่องจากมักจะท้าทายความคาดหวัง และความคิดเห็นของผู้อื่น แต่เป็นการให้เกียรติความจริงของเราเอง ที่เราจะพบความสมหวังที่แท้จริง ความเป็นวุฒิภาวะไม่ได้วัดกันที่อายุ แต่วัดกันที่ความเต็มใจ ที่จะเสี่ยงทุกอย่างเพื่อให้เป็นตัวเราอย่างแท้จริง มันเป็นการตระหนักว่า ความสอดคล้องและความคาดหวังของสังคมเป็นเพียงภาพลวงตาที่จำกัดจิตวิญญาณของเรา การมีวุฒิภาวะที่แท้จริง อยู่ที่การยอมรับตัวตนที่แท้จริงของเรา โดยไม่คำนึงถึง วิจารณญาณ หรือบรรทัดฐานจากภายนอก เป็นการกระทำที่กล้าหาญในการส่งเสริมพลังให้กับตนเอง ปูทางไปสู่การเติบโตส่วนบุคคล การค้นพบตนเองและการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างลึกซึ้ง ความจริงที่มักจะเข้าใจยาก ไม่ใช่สมบัติภายนอก หรือการค้นพบ แต่เป็นการเปิดเผยภายใน จุดประกายแห่งปัญญาอันศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ภายในเรา ความจริงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางของการตระหนักรู้ในตนเอง มันจะเปิดเผยตัวเองแก่เรา เมื่อเราเงียบ เสียงของโลกภายนอก และหันเข้าไปฟังเสียงภายใน เพื่อค้นหาส่วนลึกของความเป็นตัวตนของเราเอง ซึ่งเป็นการตื่นรู้อันลึกซึ้ง ตระหนักว่าเราไม่ได้แยกออกจากความเป็นจริง แต่เป็นส่วนสำคัญของความเป็นจริง ความจริงทำให้เราเป็นอิสระ ปลดปล่อยจิตใจของเราจากภาพลวงตา จิตใจของเราจากข้อจำกัด และจิตวิญญาณของเราจากโซ่ตรวนแห่งความไม่รู้ ความจริงมักแสวงหาจากภายนอก อยู่ภายในส่วนลึกแห่งตัวตน ไม่ใช่การพิชิตภายนอก แต่เป็นการรับรู้ภายในจิตใต้สำนึกของเรา เมื่อใครคนหนึ่งเจาะลึกเข้าไปในโลกภายใน พวกเขาจะปลดล็อกประตูสู่การค้นพบตัวเอง ความจริงคลี่คลายเหมือนพระอาทิตย์ขึ้นที่เจิดจ้า ส่องสว่างเส้นทางแห่งการตระหนักรู้ในตนเอง เป็นการเปิดเผยอันลึกซึ้ง ที่เผยให้เห็นถึงความเชื่อมโยงกันของสรรพสิ่ง ความกลมกลืนที่สะท้อนอยู่ภายในพื้นพรมแห่งการดำรงอยู่ ในซิมโฟนีแห่งการดำรงอยู่อันยิ่งใหญ่นี้ เราไม่ได้เป็นเพียงผู้ชม แต่เป็นผู้เข้าร่วมที่กระตือรือร้น เรามีพลังในการกำหนดชะตากรรมของเราเอง เพื่อสร้างระลอก คลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ขยายออกไปไกลกว่าตัวเรา ทางเลือกและการกระทำของเรา สะท้อนก้องไปทั่วสายใยแห่งชีวิตที่เชื่อมโยงถึงกัน ทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้บนพื้นผ้าแห่งมนุษยชาติ โดยสรุปก็คือ การเดินทางของชีวิต เชิญชวนให้เราสำรวจลึกของการดำรงอยู่ของเรา และยอมรับความพิเศษ ด้วยการฟังเสียงที่อยู่ภายใน และยอมรับความรับผิดชอบในการเป็นตัวของเราเอง และตระหนักว่าความจริงอยู่ภายในนั้น เราจะปลดล็อกประตูสู่การดำรงอยู่ที่ไม่ธรรมดา เป็นการยกย่องวัตถุประสงค์อันเป็นเอกลักษณ์ของเรา และการใช้ชีวิตในทุกรูปแบบที่เรามีส่วนทำให้ผืนพรมแห่งการดำรงอยู่ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น เป็นการยกย่องวัตถุประสงค์ อันเป็นเอกลักษณ์ของเรา และการใช้ชีวิตในทุกรูปแบบที่เรามีส่วนทำให้ผืนพรมแห่งการดำรงอยู่ ยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น ให้เราก้าวเข้าสู่มิติของความเป็นไปได้ ที่ไร้ขีดจำกัด ที่ซึ่งจิตวิญญาณของเราเต้นไปตามจังหวะ แห่งความจริงแท้ และหัวใจของเรา สะท้อนกับความจริงที่เต้นอยู่ในตัวเรา เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ เราคือสหพันธ์กาแลกติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก แปลโดย Boos Day อ่านโดย One freedom life ขอบคุณค่ะ